ปิดท้ายกันที่ความเคลื่อนไหวในแวดวงยานยนต์ค่ะสำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานว่าบริษัท GreatWallMotor ของจีนกำลังสรุปแผนลงทุน สามสิบ ล้านดอลลาร์เพื่อตั้งโรงงานประกอบแบตเตอรี่ในประเทศไทยและจะเริ่มผลิตรถยนต์ไฟฟ้าขนาดกระทัดรัดในปีหน้าเรื่องนี้คุณณรงค์ศรีตลายนกรรมการผู้จัดการ GreatWallMotor ประเทศไทยบอกว่าสำนักงานใหญ่ Great Wall ในมณฑลเหอเป่ยกำลังพิจารณาสร้างศูนย์การวิจัยและพัฒนาในไทยซึ่งจะช่วยพัฒนาแบตเตอรี่ที่ใช้กับรถกระบะด้วยการลงทุนครั้งนี้มีเป้าหมายให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าของภูมิภาคนี้และจะได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลไทยทั้งนี้ช่วงท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา GreatWallMotor เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้า OraGoodCat จนกลายเป็นรถยนต์ EV ที่ขายดีเป็นอันดับต้นๆของไทยโดย Great Wall นะคะมีแผนเริ่มผลิตรถ OraGoodCat ในไทยปีหน้าค่ะและจะหาแหล่งส่วนประกอบในท้องถิ่นเพิ่มเติมรวมทั้งแบตเตอรี่เพื่อให้ตรงตามข้อกำหนดรับเงินอุดหนุนของรัฐบาลไทยซึ่งแผนของรัฐบาลไทยระบุนะคะว่าประเทศไทยซึ่งก็เป็นประเทศเศรษฐกิจผลิตยานยนต์ที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ สิบ ของโลกตั้งเป้าลดภาษีและให้เงินอุดหนุนอุตสาหกรรมยานยนต์เพื่อเปลี่ยนการผลิตรถยนต์ร้อยละสามสิบจาก สองล้านห้าแสน คันต่อปีให้เป็นรถยนต์ไฟฟ้าภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ทั้งนี้โรงงานประกอบแบตเตอรี่ของ Great Wall อาจจะใช้เงินลงทุนประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ล้านบาทซึ่งขนาดโรงงานที่แน่นอนจะขึ้นอยู่กับแผนที่คาดว่าจะแล้วเสร็จภายใน หก เดือนข้างหน้าค่ะ อย่างไรก็ตามแม้ Great Wall และ บี วาย ดี ของจีนลงทุนจำนวนมากในไทยค่ะแต่ว่าผู้ผลิตรถยนต์ญี่ปุ่นทั้ง Toyota Motor และ Isuzu Motor ยังคงเป็นผู้นำตลาดในไทยซึ่งก็มียอดจำหน่ายรถกระบะมากกว่าครึ่งหนึ่งของยอดขายรถยนต์เมื่อปีก่อนหน้าค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการการตลาดเงินล้านค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์และกดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ จะได้ไม่พลาดการรับชมทุกรายการสด และคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ